โอ้ มุมกาแฟน้าเล็กวันนี้ ใบเขียวเขียวมันมันสวยๆนะ นี่คือมุมของ หยกมรกตฮะ ก็เป็น ไม้ประดับที่ใบสวยงามฮะ แถมเป็นไม้มงคลนะ ปลูกไปเมื่อวันก่อนนี่เองสวยงามมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าเช้านะ ก็ จิบกาแฟกัน มุมเขียวๆหน่อยนะ กับไม้ประดับของน้าเล็กที่ชื่อว่า หยกมรกตนะ ก็เป็นตระกูลฟิโลเดนดอนนะ นะใบเขาสวยงามมากๆเลย เป็นไม้มงคลที่ถือว่าน่าปลูกน่าเลี้ยงนะ ปลูกโชว์ใบสวยๆเห็นไหม ใบเงางาม ก็เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะ ครับผมเช้าๆก็บรรยากาศสบายๆฮะวันนี้อากาศดีฮะ เขาบอกว่าอุณหภูมิวันนี้จะลดลงเยอะนะแต่ว่าที่นี่ ยังปกติเหมือนเดิมนะอากาศสบายๆ ไม้ประดับในสวนของเราก็ออกดอกกันเพียบเลย แต่วันนี้น้าเล็กพามา ชมมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะ ก็เป็นไม้ประดับของเราที่ น้าเล็กเอามาปลูกไว้นะ โชว์ใบสวยงามเป็นพุ่มนะ นี่ก็คือต้นหยกมรกตนะ ก็เป็นตระกูลฟิโลเดนดอนนะเป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายปลูกง่าย นะ โชว์ใบได้สวยงามนะ มันวาวนะ มุมเนี่ยเหมือนลูกศรเลยนะ หยักๆนะ เนี่ยใบมันเนี่ย ด้านหลังของใบก็มันเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ทนแดดทนฝนนะนะแต่ว่าชอบน้ำนะไม้เนี่ย นะ ได้น้ำเยอะๆดี ใบก็จะสวยจะงามเงางามนะ อันนี้น้าเล็กปลูกกับ ต้น ปาล์มนะปลูกไว้บนต้นปาล์ม นี่ ต้นปาล์มผุๆนี่นะฮะนี่ให้ดู รู้สึกว่า ปาล์มผุนี่จะมีสารอาหารเยอะเลยมีปุ๋ยเยอะเนี่ยเขาเลยชอบเลยนะเนี่ย นี่ก็ดีฮะใครที่มีต้นปาล์ม เน่าๆต้นปาล์มที่มันผุๆเนี่ย เอามาปลูกเนี่ย นะ ให้เขา กินสารอาหารที่อยู่ในต้นปาล์ม โอ้ถือว่าดีเลยเพราะว่ามันมีขุยมีอะไรโอ้โหเยอะฮะ เนื้อของต้นปาล์มเนี่ยถือว่าเด็ดเลย เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ เนี่ยน้าเล็กก็เอามาตั้งไว้ในกระป๋องเนี่ยกระป๋องน้าเล็กก็ใส่น้ำไว้ เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ มีราก ลงไปดูดน้ำความชุ่มชื้นอยู่ในกระป๋องเนี่ย เนี่ย หลักการง่ายๆทำง่ายๆแล้วเราก็ได้ความสวยงามแบบยั่งยืนเนี่ย เนี่ยสไตล์น้าเล็กฮะ อาจจะเป็นคนขี้เกียจ แต่ขยันคิดฮะ คิดว่ายังไงทำไงให้เราไม่ต้องยุ่งยากมากนะไม่ต้องสบายไม่ต้องให้มันลำบากมาก สบายสบายแต่ว่าสวยงามระยะยาวฮะเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะ น้าเล็กก็พามา จิบกาแฟที่ มุมของต้นหยกมรกตนะ ไม้พุ่มที่ปลูกได้สวยงาม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามน้าเล็กนะครับ